นี่คือสถานการณ์และแนวโน้มนะคะ ความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนามีน ในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2566 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot เอาละเดี๋ยวเราไปเช็ค Energy ตัวตนให้กับชาวมีนกันนะคะ Energy ของชาวมีนพลังงานช่วงนี้เป็นอย่างไร Nine of Cups คุณจะมีความรู้สึกมีความสุขความเติมเต็มเนาะ Queen of Swords เพราะเนื่องจากคุณมีความรู้สึกว่า คุณรักในตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าคุณต้องการตัดสิ่งที่เป็น toxic อะไรออกไปจากชีวิต หรืออะไรที่ไม่จำเป็น อะไรที่มันพรุงพรังในชีวิตอะไรแบบนั้นนะคะ Ace of Wands คุณกำลังที่อยากที่จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะในชีวิต Ten of Cups ซึ่งมันก็จะเป็นทิศทางที่ดีด้วยนะคะ ความสุขความสำเร็จ Emperor เนี่ยคุณ take power back นะ เอา <coughs> หันกลับมารักตัวเองนะ คืนอำนาจให้กับตัวเองอย่างเต็มที่นะคะสำหรับชาวมีนช่วงนี้ก็อาจจะแบบ รักในตัวเองมากๆนะสำหรับ คุณอาจจะไม่ค่อยแสดงออกมากนักนะคะ ว่า ในเรื่องของความรักคือไม่ค่อยคลั่งรักอะไรมากมายเหมือนเดิมนะ สิ่งที่คุณต้องการก็คือการเริ่มต้นใหม่ที่มีความสุข แล้วก็ ความสุขที่มันจับต้องได้ ความสุขในอนาคตครอบครัวอย่างอบอุ่นสมบูรณ์มากกว่านะคะ แต่ดูคุณเป็น energy ที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองจริงๆนะคะ ตรงนี้ก็คือแบบ fulfillment นะคะ เติมเต็ม พอคุณเติมเต็มได้ด้วยตัวเองเนี่ย เหมือนกำลังจะมีคนที่จะเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือการเริ่มต้นคนที่จะเข้ามามอบความรัก ความรู้สึกมี passion ให้กับคุณนั่นเองนะชาวมีน เอาละเดี๋ยวเราไปดู energy ของเขา เช็ค energy ของเขาเป็นอย่างไร energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดเขาเป็นอย่างไร หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยที่หัวกลับ ใครบางคนที่ดูเหมือน มีกำแพงให้กันและกันนะคะ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าความรักในตอนนี้มันมีลดน้อยถอยลงกันไปทุกทีอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็ อาจจะ มีใครสักคนหนึ่งที่เขามีความรู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลานะคะ ถึงเวลาที่อาจจะต้องปล่อยกันไปนะคะ ด้วยเรื่องของ ชะตาฟ้าลิขิตกำหนดนะ เขาก็อาจจะกำลังนึกอยู่ว่าจะมีการขอโอกาสกันอีกครั้งไหม หรือว่าจะปล่อยไปดี เพราะว่ามันมีการให้และการได้รับไม่ค่อยเท่าเทียมกัน <coughs> นะคะ รวมไปถึงว่า การงอนง้อด้วยที่ไม่ค่อยจะสมดุลนะคะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายไปง้อเขาอะไรแบบนี้เขาก็อาจจะแบบเมินเฉยใส่คุณ หรือว่าเขามางอนง้อคุณ คุณก็อาจจะคิดว่าโอเคมันไม่ใช่เวลาแล้ว นะ มันควรจะเป็นเวลาที่จะต้องมีการปล่อยกันไปอะไรแบบนั้นมากกว่า เอาละนี่ก็คือใน energy เขาคนนั้น เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มให้กับมีนกัน The Fool ถึงเวลาของการปลดปล่อยตัวเองแล้วนะคะ ที่จะเป็นอิสระ หรือการที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ การเดินต่อไปข้างหน้า คุณอาจจะยังไม่รู้หรอกในเรื่องของทิศทางว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่บางทีคุณคิดว่ามัน คุณอึดอัดกับ สถานการณ์ที่ผ่านมา ตอนนี้คุณก็เลยต้องการความสบาย นะคะ ความที่แบบเหมือนกับ ปล่อย ตัวเองให้โล่ง แล้วก็ คุณอาจจะคิดว่าคุณดิวอยู่กับใครบางคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอิสระ คุณก็อยากจะใช้ชีวิตอิสระบ้างเช่นกัน Four of Wands ในอดีตคุณอาจจะเคย 1 มีการใช้เวลาร่วมกันนะ หรือ 2 เคยมี commitment กันมานะคะ หรือว่ามีครอบครัวร่วมกันหรืออะไรแบบนั้นนะ แล้วก็คนที่คุณคิดว่า <coughs> เขาเป็นคู่ของคุณ Nine of Wands แต่มันก็มีบาดแผล มาเรื่อยๆนะคะ บาดแผลที่ทำให้รู้สึก เสียอกเสียใจ มีการ ทำให้ ทำร้ายซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะทำร้ายในเรื่องของ จิตใจ หัวจิตหัวใจที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดอะไรแบบนั้น ก็มีหลายอย่างทุกข์ทรมาน ล้มลุกคลุกคลานอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ รวมไปถึงประเด็นการสร้างกำแพงใส่กัน ความหึงหวงต่างๆนานานะคะ ก็รู้สึกเหนื่อยมากนั่นเอง อาจจะเหนื่อยด้วยของความแตกต่างด้วยก็ได้นะคะ การ รู้สึกว่ามันการต่อสู้นี้มันทรหดเกินไป แล้วก็ <coughs> มี The Chariot เข้ามานะคะ นี่คือไพ่ของกรกฎ ความแตกต่างระหว่างคุณสองคนอีก ต่างกันมากเกินไป นะคะการคิด แนวคิดบางอย่างอาจจะเข้ากันไม่ได้ด้วย ระยะทางดูเป็นปัญหาไปซะหมด มีใครบางคนที่แบบ อยู่ห่างจากกันนะคะ Nine of Cups เนี่ยคุณก็เลยหันกลับมาแบบปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผ่านมาอาจจะดูเหนื่อยนะคะ ดูหนัก แต่ตอนนี้คือปล่อยวางแล้ว อาจจะได้ตื่นรู้นะคะ หรือว่าคิดอะไรขึ้นมาบางอย่างว่าโอเค สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคนเราก็คือความสุขนั่นเอง ทำไมเราจะต้องแบกรับอะไรต่างๆนานานะคะ ถึงเวลาที่จะปล่อย ถึงเวลาที่จะมีความสุขกับตัวเองเนี่ยเหมือนนั่งแบบ สบายอารมณ์มากขึ้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเอง เพราะว่าจะต้องมีการเดินออกมาแล้ว นี่คือ Eight of Cups นะคะ 8 ถ้วยที่จะต้องเดินออกมาจากสถานการณ์ที่ toxic หรืออะไรแบบนี้ หรือบางทีก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่เวลาที่จะอยู่ณตรงนั้นตอนนั้นอะไรแบบนั้น ต่อไป Three of Pentacles ก็อาจจะมีการพูดคุยกันนะคะ พูดคุยตกลงอะไรกัน ให้เรียบร้อยว่าจะไปทางทิศทางไหนหรืออะไรแบบนั้นนะคะ บางคนอาจจะเจอปัญหาเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายบุคคลที่3นะคะ หรือปัจจัยที่3 จนทำให้มันเหนื่อยนั่นเอง High Priestess ในฝั่งของเขาก็เหมือนกำลังถามหัวใจตัวเองอยู่ว่าสิ่งที่ต้องการจริงๆแล้วคืออะไร เขาก็ยังมองว่าคุณยังมีเสน่ห์สำหรับเขานะ ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก แต่ว่า เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ณตรงเนี้ยมัน เป็นอะไรที่ยังดูคลุมเครือ มีการใช้อารมณ์กันความอ่อนไหวหวั่นไหวมากเป็นพิเศษอะไรแบบนั้นนะคะ ดูอาจจะไม่ค่อยมีความสุขรวมไปถึง <coughs> การมีความลับต่อกันอะไรแบบนั้นด้วย ก็เลยเหมือนมีการปิดกั้นกันไปนะคะ Seven of Wands อาจจะมีเรื่องของการบล็อกกันไปหรืออะไรแบบนั้นนะ หรือว่าการปิดหูปิดตาไม่รับไม่รู้ เรื่องราวต่างๆนะคะ Justice ก็มาถึง การที่จะต้อง ตัดสินใจแล้วนะคะ แต่คงจะต้องใช้เวลาในการคิดสระตะข้อดีข้อเสีย ว่า มันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ในการตัดสินใจครั้งนี้นะ ก็จะต้องมีการแบบ ชั่งน้ำหนักอะนะคะ นี่คือ energy ชาวตุล ชั่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะเลือกไปในทิศทางใดสรุปว่าคงจะมาอยู่ในช่วงว่าโอเค ฉันจะต้องเลือกตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วนะคะว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปดี นะคะ เอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อความในใจของเขาคนนั้นว่าเป็นอย่างไร ข้อความในใจเขาคนนั้น I keep feeding my ego despite knowing the outcome ถ้าเขาจะบอกก็คือเขาจะบอกว่า เขารู้นะว่า ถ้ามีการพูดคุยกันต่างๆเนี่ยนะคะ หรือแสดง take action อะไรแล้วผลลัพธ์มันจะดียังไง แต่เขามีอีโก้มากนั่นเอง เขากินอีโก้เป็นอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาต่างๆก็เกิดขึ้นนะ แต่ถ้าเขาเงียบหายไปนานเนี่ยเขา I'm planning to return soon คือเขาคิดในใจนะ ว่าเขาจะมีการวางแผน กลับมาหาคุณนะคะ นั่นคือความปรารถนาของเขา แต่ว่าเขาอาจจะ ไม่รู้ว่าจะพูดหรือเริ่มอย่างไรกับคุณนั่นเอง I can't think of right word to say ไม่รู้จะหาคำพูดอะไรมาดีที่ให้มันเหมาะสม At least please stay in my sight อย่างน้อยก็ให้เขาได้เห็นคุณนะ ถ้าคุณบล็อกเขาปลดบล็อกให้เขาหน่อยเขาอยากเห็นคุณอะไรแบบนั้นนะคะ หรือถ้าเขาเนี่ยบล็อกคุณเขาอาจจะมีความอยากที่จะปลดบล็อกนะ เพราะอยากรู้เรื่องราวของคุณ I spent many years of my life trying to prove myself เขาบอกว่าเขาก็ใช้เวลาหลายปีแล้วนะ ในการพิสูจน์ตัวตน ให้กับคุณนั่นเอง เอาละนี่ก็คือในข้อความของเขา เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูว่าแล้วความลับที่อยู่ในใจของเขาคืออะไร ความลับของเขาที่มีต่อชาวมีนนะคะ You were the best thing in my life คุณคือสิ่งที่ดูดีที่สุดในชีวิตของฉัน I can't stop thinking about you ฉันยังไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้ I remember every detail of that day ฉันยังคงจำรายละเอียดต่างๆในวันนั้นได้เป็นอย่างดี I'm starting to understand our conversation ฉันเริ่มจะเข้าใจความสัมพันธ์ของเราสองคนแล้ว I feel you leaving me behind แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองนี่แหละที่อาจจะเป็นคนที่ทอดทิ้งเขาไว้นะคะ เดินจากไปให้เขาหรือให้เขาอยู่อย่างเหงาโดดเดี่ยวอะไรแบบนั้นน่ะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้วเส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร Full of tears ในเส้นทางที่ผ่านมามันดูเหมือนมีแต่รอยคราบน้ำตาเนาะจนในที่สุดอาจจะต้องแบบเหมือนกับต้องปรับให้มันเป็น unconditional love นะคะ รักแบบไม่มีเงื่อนไข รักไม่ต้องหวังครอบครองอะไรนะคะ perfect balance จะมีการปรับ balance นะคะ ในตัวของกันและกันนะ แต่ละคนอาจจะต้องไปเยียวยา balance ตัวเองอะไรแบบนั้น Feel safer in silence มีคนนิ่งเงียบไป เพราะว่ารู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่านะที่จะอยู่ในความนิ่งเงียบเนี่ย sense of ego มีคนมี ego แรงจัดมากๆเลยนะคะ ตกลงว่าเป็นคุณหรือเขาที่มี ego จัดๆ หรือว่าทั้งคู่ ลักษณะความรักความสัมพันธ์สำหรับมีน separation คุณมีในช่วงที่ต้องแยกห่างจากกันนะ intense relation ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมันเคยมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งเข้มข้นต่อกันมากๆ แต่มันเหมือนก็ต้องแยกจากกันไป clear your mind ไปเคลียร์ความคิด clear energy เพราะความสัมพันธ์นี้เข้ามาเหมือนลักษณะเป็นการสอนกันมากกว่า spiritual guidance นะคะ สอนในเรื่องของการเติบโต การตื่นรู้อะไรแบบนั้น thinking of you เนี่ย มันมีเรื่องของการแยกห่างแล้วก็ทำให้เกิดความคิดถึง มีฝ่ายหนึ่งอะที่จะคิดถึงอีกคนหนึ่งมากๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู Angel ให้คำแนะนำอะไร Heart to heart conversation ถ้า Angel แนะนำก็บอกว่าลองคุยกันให้รู้เรื่องไปสิว่า แต่จะหาทางออกยังไงดีนะคะ พูดคุยกันอย่างเปิดอก free yourself ถ้าปัญหามัน อึดอัดคับข้องใจมากก็ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ True love ถามตัวเองให้แน่ใจนะว่าครั้งรักรักครั้งนี้เป็นครั้ง รักที่เป็น true love รักแท้หรือเปล่า chemistry แล้วเคมีล่ะ ตอนนี้ยังมีกันอยู่ไหมนะคะ เคมียังเข้ากันได้ดีไหม ลองถามตัวเองแล้วก็พูดคุยกันอย่างเปิดเผยไปเลย เธอรู้สึกอย่างไร ฉันรู้สึกอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป ต่อไปนะเราไปดูข้อคิดที่จะให้กับความสัมพันธ์นี้คืออะไรสำหรับมีน Trust the timing of your life จงเชื่อในเวลา ที่เหมาะสมสำหรับชีวิตคุณนะ แต่ละคนก็มีช่วงเวลานะคะว่าช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตช่วงไหนที่เหมาะที่จะทำอะไรหรือ มันเป็นเหมือน divine timing นั่นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้กำหนดเวลาไว้ This too shall pass ในเรื่องของ ปัญหาต่างๆ อะไรเดี๋ยวมันก็คงจะต้องผ่านพ้นไปนั่นเอง คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวและผลลัพธ์ของตัวคุณเองได้ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลรวมทั้งคอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ ฟื้นฟู ความรักความสัมพันธ์นั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีและไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ